สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งครับ <laughs> มื่น บรรยากาศครับ ของวันศุกร์ที่ 4 ครับ สิงหาครับ ฝนตกรินๆ ครับ มาตกปลาครับพี่น้อง เป็นสาของพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านจานนี่ครับ ติดกับนาน้าโยครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าครับ ปลานิลหลายครับพี่น้อง ออโต้ โต้ได้บ่ <laughs> บ่ หลานชายครับ กับน้า กับตาต้นครับ เจ้าของนาเพิ่น พี่น้องกันครับ ฝนตกรินๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ข้างหลังเป็นคอกงัวครับ
โอ้ย ปลาหน่อย
เพิ่นปล่อยงัวออกข้างนอกครับมื้อนี้ บ่ได้ออกหลายมื้อแล้ววะ ครับ ตรงนี้เป็นสาอยู่ท่งนาครับพี่น้อง ได้บ่โต้ บ่ มีแต่ปลานิลครับนี่ บ่ทันได้อยู่ครับ บ่ทันหมานอยู่ <laughs>
ไม่น้ำเลยไปขายใกล้ๆน้ำเลย
โอ้ลูกกู <laughs> มื่น
มันหักก็เอาใหม่
ครับอยู่ใต้ ฮ่มขี้เหล็กนี่ครับ นี่ ฟ้อนเต็มยูนบ่ได้บ่ ภาพขายบรรยากาศ
โตขึ้นมา
อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง
กินหัวอาหาร
บ่อนใหญ่แฮง
ปกติก็มีแต่สามสี่โตแล้ว มันไม่กิน
งัวก็หลายโตอยู่ครับพี่น้อง
ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว
นี่ครับปลานิลครับพี่น้อง มีตัวใหญ่ครับ
อุ้ย ต้นต้องกินหัวอาหารใหม่เลย ปลาหน่อยก็หลายอ่ะ
ครับพี่น้อง คือสิถืกแล้วครับ ครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง
นี่น้อยน้อย พวกโยเอา
บ่ใหญ่ปานใด
นี่น้อย
นี่ครับ ตัวใหญ่บ่ถืก ถืกตัวน้อยครับพี่น้อง
โอ้ ลูกตกนั่นน่ะ
มันช่วยเรียกว่าพุ่นเหรอเวลเอ้ย
สงสัยกะละมังใหญ่โพดมั้ง
ปลาเลยตัวน้อยวะ
ครับบรรยากาศครับพี่น้อง ครับ งัวมี 15 16 โตครับพี่น้องอยู่นี่ งัวกะหลายโต หมูก็มีครับพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นอนครับสบายครับพี่น้อง อากาศบ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ สีครึ้มๆ ครับ หมู่นี้กางมุ้งให้อย่างดีครับ กันยุงกันแมงกันหยังครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับ บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ กินหัวอาหารอิ่มบ่ อู้ โดดเลย นี่ครับพี่น้อง สงสัยมันสิลึงเบ็ดบ่ ตรงมันโด นี่ครับปลานิลครับ ตัวใหญ่หลายอยู่ครับพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่หมานปานใด นี่ครับ มาหากับข้าวครับ อยู่นาใกล้ๆ ครับ ลูกงัวน้อยครับ ออกพร้อมกันครับ ลื่นกันบ่จักมื้อครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งสาครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง บ่หมานปานใดครับ มื้อนี้ได้สองโตครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำแหน่เด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ